เจ้านายนุกูลลำพังชีพอายุ 81 ปี มีค่าไตสูงได้รับคำแนะนำจากโปรบี ให้ทานอาหารเสริมอูมิ ซองสีเขียวตัวนี้ เช้าเย็นทุกวันช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยฟื้นฟูส่วนต่างของร่างกาย ได้ดีบำรุงไตบำรุงตับอ่อนทำให้ค่าไตดีขึ้น จึงไม่ต้องฟอกไตครับ ทำให้ขาไม่บวม เวลาเดินขามีกำลังดีขึ้น ทานอูมิแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้น แข็งแรงขึ้นมากมากครับ ขอบคุณครับที่แนะนำให้ทานอูมิ